ภาพอากาศกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าจะพาทั้งคุณสืบสกุลแล้วก็พี่หนุ่ยเนี่ยไปแล้วคุณผู้ชมด้วยนะ พาไปดูเค้กชิ้นประวัติศาสตร์ของอังกฤษเป็นเค้กผลไม้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ารอติดตามนะคะ ส่วนทิ้งท้ายช่วงนี้ค่ะ เอาใจวัยรุ่นเด็กแนวกันหน่อยนะคะสำหรับสาวกรถจักรยานยนต์ Zoomer X ให้โอกาสนะคะมาสร้างสรรค์ความสนุกกันในงาน Zoomer X Presents Unblocker Space จากรถจักรยานยนต์ Honda ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
สาวกคลับ Zoomer X ทั่วประเทศ รวมตัวกันแชร์ไลฟ์สไตล์สุด hip ในพื้นที่อิสระที่รถจักรยานยนต์ Honda ได้จัดขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันในงาน Zoomer X Presents Unblocker Space
จริงๆ Zoomer Club นะคะไทยแลนด์ของเราเนี่ยมีคลับอยู่ทั่วประเทศเยอะมากนะคะ แต่ว่าสำหรับในวันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะที่ Honda เนี่ยได้จัดให้เขามารวมตัวกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่คลับที่มาเนี่ยจะเป็นมาจากกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ วันนี้มากันกว่า 25 คลับค่ะ
เหล่าสาวกรถ Zoomer X ยังนำรถของตัวเองที่ถูกตกแต่งหลากหลายแนว มาจัดแสดงในงาน ให้ผู้ที่ชื่นชอบได้ชมแฟชั่นแนว street ที่ไม่เหมือนใครค่ะ ภายในงานจะถูกแบ่งออกเป็น 3 โซน ทั้งตลาดนัดไอเดียสินค้าสุดแนวมากกว่า 30 ร้าน อิ่มอร่อยกับ food truck ร้านดัง และปลดปล่อยความสนุกไปกับจังหวะมันๆจากมินิคอนเสิร์ตพร้อมมีเกมให้เหล่า Zoomer X ร่วมชิงรางวัลกันตลอดงาน
กับผู้บริหารของเราพี่บอยของเราแล้วก็ผู้โชคดี